นะมีความรู้สึกยังไงนะครับ กับการที่ กีฬาตะกร้อของไทยนะครับ มีคนต่างชาตินะครับ ที่นอกจากอาเซียนนะครับ ที่เขาอยากเล่นนะครับ แล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างจริงจังนะ แหมไปดูครับว่า คนไทยมีความรู้สึกชื่นชอบ นี่อะไรยังไงนะครับแรกครับเยี่ยมมากก่อนหน้านี้เคยเห็นคนญี่ปุ่นและคนเกาหลีชื่นชอบกีฬาประเภทนี้แต่ก่อนหน้านี้เห็นคนไต้หวัน ประเทศไต้หวันก็ชื่นชอบอีกประเทศหนึ่งว้าวเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่ประเทศเอเชียตะวันออกแล้ว สุดยอดเลย ครับก็คนไต้หวันนะให้ อาจารย์โค้ชไทยนะครับ ไปสอนเลยนะครับ ก็แหม เรียกว่าเอาจริงเอาจังนะแบบระดับเด็กๆนะครับก็ฝึกกันอย่างจริงจังนะแบบ ไม่ใช่แค่บินมาไทยนะขอให้ไทยบินไปสอนเป็นหมู่คณะเลยนะแบบโอ้โหเอาจริงเอาจังน่าดู แล้วก็ดูทักษะการเดาะการเตะนะครับโอ้โหใช้ได้เลยนะครับแหมไม่เป็นรองคนไทยนะในเรื่องของ basic นะครับ ดูรองเท้านะครับ ไม่ต้องบอกนะครับว่าใช่ไหมนะครับท่านต่อไปครับขอบคุณสโมสร